สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ องค์การค้าของสกสคและสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท แถลงข่าวความร่วมมือเดินหน้าผลิตหนังสือเรียนและสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ องค์การค้าของสกสคและสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท แถลงข่าวความร่วมมือเดินหน้าผลิตหนังสือเรียนและสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายพัฒนะ พัฒนาทวีดล รองเลขาธิการสพท รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสค รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรเดช เจียสุขสกุล ผู้อำนวยการสสวท และดอกเตอร์พรชัยอินฉาย รองผู้อำนวยการสสวท ร่วมแถลงข่าว และมีนายภกร รงนพรัตน์กล่าวรายงาน นายพัฒนะ พัฒนาทวีดลได้กล่าวว่า องค์การค้าของสกสคได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท ทั้ง สี่ ช่วงชั้น รวมทั้งสื่อการเรียนการสอน ซึ่งเป็นสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม และจัดส่งโรงเรียนทั่วประเทศ ได้ทันใช้งานก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การค้าของสกสค จับมือ สสวท เดินหน้าผลิตหนังสือเรียนและสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้
ในการที่เรามาทำความตกลงความร่วมมือกันในครั้งนี้ครับเนื่องจากว่าทางสสวทในฐานะเป็นผู้ผลิต นะครับเอกสารตำรา เนื้อหาก็ต้องเป็นเนื้อหานะไม่ใช่ผลิตนะครับก็เป็นฝ่ายที่ผลิตเนื้อหาผลิตคอนเทนต์นะครับแล้วก็ทางองค์การค้าเรานั้นเป็นฝ่ายผลิตนะครับซึ่งได้ปีนี้นะครับเราก็ร่วมมือกันเป็นปีที่สามนะครับตั้งแต่หกสามถึงหกห้าแล้วก็มาหกหกนี่นะครับ ก็ เรามีความตกลงว่าจะผลิตตำรานะครับที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ต้นฉบับที่ดีมีคุณภาพฝ่ายองค์การค้าเองนะครับเราก็เป็นผู้ผลิตซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับในองค์การค้าเราก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิตตำราทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราผลิตหน้าปกแต่ในเนื้อในเราก็ไป จ้างนะครับบริษัทข้างนอกเป็นผู้จัดพิมพ์หนังสือให้กับเราเพราะฉะนั้นเราก็มีการตรวจสอบนะครับมีการเช็คข้อมูลทั้งหลายทั้งมวลเพราะฉะนั้นก็ คุณภาพ นะครับเนื้อหาครบถ้วนคุณภาพของหนังสือเรียนนะครับคุณภาพของกระดาษนะครับเรามีความพร้อมมีความสมบูรณ์แล้วก็ทำให้เรียกว่าไม่เสียสายตานะครับมีคุณภาพทุกส่วนทุกอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ต้องยืนยันแล้วก็ประการสำคัญก็คือว่าปีนี้ พระบรมนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านต้องการที่จะส่งหนังสือถึงมือนักเรียนให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ก็ไทม์ไลน์ของเราก็ เริ่มส่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับเพราะว่าหนังสือบางส่วนเราผลิตไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละนะฮะก็มีส่วนที่ค้างสต็อกอยู่เราก็นำส่งเพราะว่าหลักสูตรยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังใช้หนังสือเรียนของปีที่แล้วนะครับส่วนที่ยังขาดแล้วก็พิมพ์เพิ่มเติมนะครับในปีนี้นะครับก็คิดว่า จะทยอยส่งตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับเราจะส่งไปถึงมือนักเรียนอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ยืนยันทุกทุกทุกส่วนครับผมครับ
ด้านรองศาสตราจารย์ดรธีรเดช เจียสุขสกุล ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท ได้กล่าวว่า สสวท มีภารกิจหลักในการจัดทำหลักสูตรหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับประถมศึกษาตอนต้น จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย พัฒนาศักยภาพครูและสื่อการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดเพื่อสร้างสมรรถนะให้ผู้เรียนรู้เท่าทันและแข่งขันได้ในระดับสากล ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สสวท ได้มอบสิทธิ์การพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือเรียน ตลอดจนการผลิตสื่อนวัตกรรมการศึกษาให้องค์การค้าของ สกสค เป็นผู้ดำเนินการ พร้อมทั้งจัดส่งให้โรงเรียนทั่วประเทศทันใช้ก่อนเปิดภาคเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะถึงนี้ ขณะเดียวกันศูนย์เรียนรู้ดิจิทัลระดับชาติด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ไอ พี เอช ที Learning Space ที่ สสวท ได้พัฒนาขึ้น โดยรวบรวมสื่อการเรียนรู้เป็นศูนย์รวมเครื่องมือช่วยครู ในการจัดการเรียนการสอนอย่างได้มาตรฐาน ประกอบด้วยระบบคลังความรู้ ระบบการสอบออนไลน์โปรเจกต์ สิบสี่ ศูนย์รวมคลิปวิดีโอบทเรียนออนไลน์ครบทุกช่วงชั้น และห้องสมุดออนไลน์ e-library ทั้งหมดออกแบบมาให้สอดคล้องกับหนังสือเรียนและสื่อนวัตกรรมการศึกษาของ สสวท เป็นตัวช่วยที่ครูสามารถใช้งานควบคู่กัน เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนได้สะดวกในทุกพื้นที่โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ดรพรชัยอินฉาย รองผู้อำนวยการ สสวท ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สสวท ยังเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ร่วมกับ สพท.
มุ่งพัฒนาการเรียนรู้สร้างสมรรถนะวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ทักษะการคิดเชิงระบบในโรงเรียน ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยเน้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน ซึ่งหนังสือเรียนและสื่อนวัตกรรมการศึกษาของสสวท ได้ออกแบบให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตามแนวทางบูรณาการ สตรีม Education ไว้อย่างครอบคลุมตรงเป้าหมายก้าวทันกระแสการพัฒนาของโลก